สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สองทับหนึ่ง วันนี้คุณครูมาสอนวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องประโยคนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ คนเก่งลองบอกสิคะ ว่าพลอยกำลังทำอะไรอยู่ ใช่แล้วค่ะ พลอยอ่านหนังสือ น้องๆรู้ไหมคะ ว่าคำพูดที่น้องๆบอกว่า พลอยอ่านหนังสือ เรียกว่าอะไร มาดูเฉลยกันเลยนะคะ พลอยอ่านหนังสือ ก็คือประโยคนั่นเองค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ประโยคคืออะไร และมีลักษณะอย่างไร ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาเลย ประโยคก็คือกลุ่มคำที่นำมาเรียงแล้วได้ใจความสมบูรณ์ บอกให้รู้ว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน จากประโยคที่ว่า พลอยอ่านหนังสือ คนเก่งลองบอกสิคะ ว่าใครในประโยคนี้ คือใคร เก่งมากค่ะ ใครในประโยคนี้ก็คือ พลอย แล้วทำอะไรในประโยคที่ว่า พลอยอ่านหนังสืออยู่ตรงไหนนะ หาเจอกันหรือเปล่าคะ และส่วนที่บอกว่าทำอะไร ก็คือ อ่านหนังสือ คนเก่งหาที่สิคะว่า ส่วนที่บอกว่า ที่ไหน อยู่ตรงไหนเอ่ย มาดูเฉลยกันนะคะ ส่วนที่บอกว่า ที่ไหน ได้แก่ ในห้องค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมกันนะคะ พ่อล้างรถอยู่หน้าบ้าน ส่วนที่บอกว่าใคร คือพ่อ ส่วนที่บอกว่าทำอะไร คือล้างรถ ส่วนที่บอกว่าที่ไหน คือ อยู่หน้าบ้าน แม่ซื้อกับข้าวที่ตลาด ส่วนที่บอกว่าใคร คือแม่ ส่วนที่บอกว่าทำอะไร คือซื้อกับข้าว ส่วนที่บอกว่าที่ไหน คือที่ตลาด เด็กๆเล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุก ครูการดาพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลอง คราวนี้เราลองมาทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อวัดความเข้าใจกันนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
ให้น้องๆเรียงคำต่อไปนี้ลงในตารางเพื่อให้เป็นประโยคที่ถูกต้อง พ่อล้างรถอยู่หน้าบ้าน นั่งอ่านหนังสือ พลอย ในห้องนั่งเล่น พลอยนั่งอ่านหนังสือในห้องนั่งเล่น แม่ที่ตลาด ซื้อกับข้าว แม่ซื้อกับข้าวที่ตลาด เล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุก เด็กๆเด็กๆครูการดา ที่ท้องฟ้าจำลอง พานักเรียนไปทัศนศึกษา ครูการดาพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลอง พ่อล้างรถอยู่หน้าบ้าน ส่วนที่บอกใคร คือพ่อ ทำอะไร คือล้างรถ และที่ไหน คืออยู่หน้าบ้าน พลอยนั่งอ่านหนังสือในห้องนั่งเล่น ส่วนที่บอกใคร คือพลอย ทำอะไร คืออ่านหนังสือ และที่ไหน คือในห้องนั่งเล่น แม่ซื้อกับข้าวที่ตลาด ส่วนที่บอกใคร คือแม่ ทำอะไร คือซื้อกับข้าว และที่ไหน คือที่ตลาด เด็กๆเล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุก ส่วนที่บอกใคร คือเด็กๆ ทำอะไร คือเล่นเครื่องเล่น และที่ไหน คือที่สวนสนุก ครูการดา พานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลอง ส่วนที่บอกใคร คือครูการดา ทำอะไร คือพานักเรียนไปทัศนศึกษา และที่ไหน คือที่ท้องฟ้าจำลอง ทำกิจกรรมสนุกๆแล้ว เรามาดูเรื่องประโยคกันต่อนะคะ ประโยคนั้นแบ่งออกได้เป็นสองแบบ คือประโยคสองส่วน และประโยคสามส่วน เรามาทำความรู้จักกับประโยคสองส่วนกันก่อนนะคะ ประโยคสองส่วนคือ ประโยคที่มีแต่ภาคประธานและกริยา โดยไม่ต้องมีกรรมมารับค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคสองส่วนเพื่อความเข้าใจกันนะคะ แก้วแตก ประธาน คือแก้ว กริยา คือแตก หน้าต่างเปิด ประธาน คือหน้าต่าง กริยา คือเปิด น้องนอน ประธาน คือน้อง กริยา คือนอน พลอยร้องไห้ ประธาน คือพลอย กริยา คือร้องไห้ ปลาว่ายน้ำ ประธาน คือปลา กริยา คือว่ายน้ำ รู้จักประโยคสองส่วนแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกสนุกกันนะคะ จงเลือกประโยคที่เป็นประโยคสองส่วน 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 เล่นเกมสนุกสนุกแล้ว เรามาดูประโยคสามส่วนกันนะคะ ประโยคสามส่วนคือ ประโยคที่มีประธาน กริยา และกรรมมารับกริยา เราลองมาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจกันนะคะ ชาวนาปลูกข้าว ประธาน คือชาวนา กริยา คือปลูก กรรม คือข้าว นกเงือกกกไข่ ประธาน คือนกเงือก กริยา คือกก กรรม คือไข่ พลอยอ่านหนังสือ ประธานคือพลอย กริยาคืออ่าน กรรมคือหนังสือ พัดกินขนม ประธานคือพัด กริยาคือกิน กรรมคือขนม ฉันถูบ้าน ประธานคือฉัน กริยาคือถู กรรมคือบ้าน รู้จักประโยคสามส่วนกันแล้ว ก็มาเล่นเกมและทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ จงเลือกประโยคที่มีส่วนกรรมประกอบอยู่ในประโยค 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 จงเลือกประโยคที่มีส่วนกรรมประกอบอยู่ในประโยค
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ประโยคที่สมบูรณ์มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ใคร ทำอะไร ที่ไหน ประโยคสองส่วนมีส่วนประกอบใดบ้าง ประธานและกริยา ประโยคสามส่วนมีส่วนประกอบใดบ้าง ประธาน กริยา กรรม ประโยคในข้อใดเป็นประโยคสองส่วน หน้าต่างเปิด ประโยคในข้อใดเป็นประโยคสามส่วน พัดกินขนม กันนะคะ ประโยคก็คือกลุ่มคำที่นำมาเรียงไว้ แล้วได้ใจความสมบูรณ์ บอกให้รู้ว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน เช่น พ่อล้างรถอยู่หน้าบ้าน ส่วนที่บอกว่าใคร คือพ่อ ส่วนที่บอกว่าทำอะไร คือล้างรถ ส่วนที่บอกว่าที่ไหน คืออยู่หน้าบ้าน ประโยคสองส่วน คือประโยคที่มีแต่ภาคประธานและกริยา โดยไม่ต้องมีกรรมมารับ เช่น หน้าต่างเปิด ประธานคือหน้าต่าง กริยาคือเปิด ประโยคสามส่วนคือ ประโยคที่มีประธาน กริยา และกรรมมารับกริยา เช่น พัดกินขนม ประธานคือพัด กริยาคือกิน กรรมคือขนม
สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด และ ห้าสิบสอง นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ